สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งสามสองหนึ่งใช่ท่านเจ้าเมือง ถูกเจ้าเมืองซักถามเรื่องดังกล่าวเหมียวไหลหลงก็พยักหน้าตอบรับอย่างไม่รอช้า ที่มันมาจวนเจ้าเมืองวันนี้ก็เพื่อมอบหินอมตะที่กองทัพมังกรเงินของมันขุดได้ตลอดทั้งเดือนให้กับเจ้าเมืองงอเฉวียโย และไม่ว่าจะเป็นกองทัพมังกรเงินหรือกองทัพมังกรดำแต่หินอมตะที่ขุดขึ้นมาได้แปดส่วนนั้นจะต้องนำมามอบให้เจ้าเมืองเฉวียวส่วนสองส่วนที่เหลือก็เป็นเบี้ยหวัดของทหารทั้งกองทัพ และในช่วงต้นเดือนของแต่ละเดือนผู้บัญชาการกองทัพมังกรเงินและผู้บัญชาการกองทัพมังกรดำจะต้องเดินทางเข้าเมืองเฉวียโยมาส่งมอบหินอมตะที่จวนเจ้าเมืองเฉวียโย และที่เหมียวไหลหลงมาวันนี้ก็เพื่อมอบหินอมตะนั่นเอง ข้าได้ยินมาว่าเมื่อเดือนที่แล้วแม่ทัพของกองทัพมังกรดำนามต้วนหลิงเทียนได้ทำลายแขนกับขาของหยางกงผิงแม่ทัพในกองทัพมังกรเงินและน้องเขยของเจ้าไปอย่างละข้างแถมหลังเกิดเรื่องน้องสาวเจ้าก็พามันไปหาเจ้าที่ค่ายกองทัพมังกรเงินทันที กล่าวถึงจุดนี้หลิวเฟิงกู่ก็มองเหมียวไหลหลงด้วยสายตาล้ำลึกเอ่ยถามขึ้นว่า หรือน้องสาวเจ้าที่ไปหามิได้ร้องขอให้เจ้าออกหน้าล้างแค้นแทนสามีของนางน้องเขยเจ้า ท่านเจ้าเมือง เหมียวไหลหลงคล้ายทราบแต่แรกว่าสักวันต้องถูกถามเรื่องนี้ทำให้ทันทีที่หลิวเฟิงกู่กล่าวถามจบคำมันก็ตอบกลับมาทันทีข้าทราบเรื่องนี้มาตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้ว แต่เรื่องทั้งหมดเป็นน้องเขยข้าหยางกงผิงกระทำผิดต่อผู้อื่นเขาก่อนจริงๆต่อให้มันเป็นฝ่ายผิดต่อผู้เขาก่อนทว่าการลงมือของแม่ทัพต้วนหลิงเทียนคนนั้นมิใช่ทำเกินไปหน่อยหรืออะ เจ้าทนรับเรื่องนี้ได้จริงๆหลิวเฟิงกู่หยีตาถามออกด้วยรอยยิ้ม มันไม่อาจรู้นิสัยของเหมียวไหลหลิงดีไปกว่านี้ได้อีกแล้ว ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่หยางกงผิงไม่ใช่แค่แม่ทัพของเหมียวไหลหลงอย่างเดียวแต่เป็นถึงน้องเขยเหมียวไหลหลงเลยด้วยซ้ำต่อให้หยางกงผิงเป็นแค่แม่ทัพของเหมียวไหลหลงอย่างเดียวจริงๆคนอย่างเหมียวไหลหลงก็ไม่มีวันปล่อยเรื่องนี้ไปแน่ ข้าเองก็รู้สึกทนไม่ไหว แต่เพื่อเห็นแก่ผลประโยชน์ของเมืองเฉวียโยรวมถึงมณฑลจิวโยแล้ว ข้าได้แต่ตัดสินใจว่าข้าต้องทนรับมันให้ได้ เหมียวไหลหลงกล่าวออกด้วยน้ำเสียงกล้ำกลืน เพื่อเห็นแก่ผลประโยชน์ของเมืองเฉวียโยรวมถึงมณฑลจิวโยหลิวเฟิงกู่ตกใจไม่น้อยไฉนเจ้าถึงกล่าวเช่นนี้เล่า ท่านเจ้าเมืองท่านรู้หรือไม่ว่าแม่ทัพของกองทัพมังกรดำต้วนหลิงเทียนผู้นั้นเป็นเพียงผู้ที่เพิ่งขึ้นมาจากระนาบโลกียะได้แค่เดือนครึ่งเท่านั้น เหมียวไหลหลงกล่าว เรื่องนี้ข้าก็ได้ยินมาบ้าง หลิวเฟิงกู่กล่าวออกด้วยน้ำเสียงไม่ใส่ใจเมื่อเดือนที่แล้วในเหลาอาหารไหลเฟิ่งเป็นไปฟูฉางของเจ้าคนหนึ่งพูดออกมาว่าต้วนหลิงเทียนแม่ทัพของกองทัพมังกรดำนั่นเป็นเพียงผู้ที่เพิ่งขึ้นสวรรค์มาเมื่อครึ่งเดือนก่อนนอกจากนั้นยังพูดมาอีกว่าต้วนหลิงเทียนผู้นั้นยังขึ้นมาจากสกำเนิดเซียนอมตะ ช่างเหลวไหลสิ้นดี เซียนอมตะสวรรค์หน้าใหม่ที่เพิ่งออกมาจากสกำเนิดเซียนอมตะจะมีพลังฝีมือร้ายกาจอย่างแม่ทัพต้วนหลิงเทียยนผู้นั้นได้หรือ ขณะกล่าวประโยคท้ายหลี่เฟิงกู่ก็ส่ายหัวไปมา ผู้ที่เพิ่งขึ้นมายังหลิงหลัวเทียนและกลายเป็นเซียนอมตะสวรรค์จันแดงจะไปเป็นตัวตนระดับแม่ทัพของหนึ่งในสองกองทัพมันได้อย่างไร กระทั่งจะเอาพลังฝีมือที่ไหนไปทำร้ายแม่ทัพคนหนึ่งของกองทัพมังกรเงินจนพิกลพิการ ในความคิดของมันเรื่องแบบนี้เป็นไปไม่ได้เลย ท่านเจ้าเมืองดูเหมือนท่านจะไม่เชื่อเรื่องนี้ใช่หรือไม่ เหมียวไหลหลงคลี่ยิ้มคืนขม อะไรหรือเจ้าเชื่อ หลิวเฟิงกู่กล่าวถาม ท่านเจ้าเมือง ถึงแม้ในระนาบเทวโลกจักไม่กามีการสาบานต่อทันสวรรค์เยี่ยงระนาบโลกียะและข้าคงมิอาจใช้ทรัพย์สมบัติใดๆกระทั่งชีวิตของข้าเป็นหลักประกันเพื่อให้ท่านเชื่อเรื่องนี้ เหมียวไหลหลงมองไปยังเจ้าเมืองเฉวียโยด้วยสายตาจริงจังกล่าวว่าแต่ตัวข้าขอหน้าด้านเอาชีวิตของข้าเป็นหลักประกันสักครั้งว่าต้วนหลิงเทียนผู้นั้นเป็นแค่คนที่เพิ่งขึ้นสวรรค์และเพิ่งมาปรากฏตัวในหลิงหลัวเทียนเราได้แค่เดือนครึ่งจริงๆในวันนั้นนอกจากไปฟูฉางกับสือฟูฉางที่อยู่ในกองทัพของข้าแล้ว ยังมีผู้ที่เพิ่งขึ้นสวรรค์ในรอบเดียวกับต้วนหลิงเทียนแทบทุกคนที่เห็นมันอยู่ในสกำเนิดเซียนอมตะ เพราะตัวมันใช้เวลาอยู่ในสนานกว่าใครเขาหากท่านเจ้าเมืองห่วงเรื่องที่ข้าจะสั่งคนของข้าให้รวมหัวกันโป้ปดต่อท่าน ท่านเพียงไปตามตัวผู้ที่เพิ่งขึ้นสวรรค์ในรอบเดียวกับต้วนหลิงเทียนและเห็นต้วนหลิงเทียนในสมาตรวจสอบหาข้อเท็จจริงได้ หลังกล่าวรับประกันจบเหมียวไหลหลังยังกล่าวชี้แนะออกมา ไหลหลง เจ้ารับใช้ข้ามาหลายปีข้าไหนเลยจะไม่เชื่อที่เจ้ากล่าว พอเห็นว่าเหมียวไหลหลงเอาจริงเอาจังถึงขั้นกล่าวแนะนำให้มันไปตามตัวผู้ที่เพิ่งขึ้นสวรรค์มาตรวจสอบข้อมูลหลิวเฟิงกู่ก็หวั่นไหวเล็กน้อยแต่ข้าถามตรงๆตัวเจ้าเองยังคิดว่าเรื่องนี้สามารถเป็นไปได้ด้วยเหรอเซียนอมตะสวรรค์หน้าใหม่ที่เพิ่งขึ้นมายังหลิงหลัวเทียนกลับมีพลังฝีมือร้ายกาจถึงขั้นเอาชนะตัวตนระดับแม่ทัพคนหนึ่งได้ง่ายดายจริงๆและหากข้าจดจำมิผิดแม่ทัพหยางกงผิงน้องเขยของเจ้าผู้นั้นพลังฝึกปรือของมันก็บรรลุถึงจินเซียนตะวันแสดแล้วทั้งกล่าวได้ว่าพลังฝีมือของมันต่อให้เป็นในบรรดาแม่ทัพทั้งสิบของกองทัพมังกรเงินเจ้ามันก็ร้ายกาจติดสามอันดับแรก เช่นนั้นก็อย่าได้กล่าวถึงเซียนอมตะสวรรค์หน้าใหม่ที่เพิ่งขึ้นมายังหลิงหลัวเทียนเลย เพราะต่อให้เป็นจินเซียนหน้าใหม่ที่เพิ่งขึ้นมายังหลิงหลัวเทียน ก็ไม่มีทางเป็นคู่มือของหยางกงผิงได้ ถึงแม้หลิวเฟิงกู่จะหวั่นไหวไปบ้างแต่มันก็ยังคงไม่เชื่ออยู่ดี ท่านเจ้าเมืองเท่าที่ข้ารู้มาวันยุทธอมตะทั้งเวทพลังทั้งหลายที่แม่ทัพต้วนหลิงเทียนผู้นั้นเชี่ยวชาญมีระดับสูงล้ำยิ่งนัก กระทั่งมันยังมีทักษะพิสดารสามารถช่วงชิงศาสตราเซียนอมตะจากมือผู้อื่นได้อีก เมื่อหนึ่งเดือนครึ่งมีสือฟูฉางกับไปฟูฉางของข้าได้สู้กับมันที่สกำเนิดเซียนอมตะ แต่หนึ่งพิการแขนขา อีกหนึ่งตายตกทั้งสองมิใช่คู่มือมันแม้แต่น้อย เหมียวไหลหลงกล่าว ค่ะ เพราะทราบว่ามันเป็นแค่เซียนอมตะสวรรค์หน้าใหม่แต่กลับมีพลังฝีมือร้ายกาจขนาดนี้ จึงรู้ดีว่าวรยุทธ์อมตะทั้งเวทพลังของมันเลิศล้ำถึงเพียงใดและนั่นจะเป็นประโยชน์ต่อเมืองเฉวียโยกระทั่งมณฑลเฉวียโยของพวกเรามหาศาลขนาดไหน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ข้าเลือกกล้ำกลืนฝืนทนเอาไว้และไม่ติดตามไปหาความเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้ว เหมียวไหลหลงยังคงกล่าวออกมาด้วยสีหน้าท่าทางชอบธรรมและใจกว้างเห็นแก่ส่วนรวมหาไม่แล้วด้วยนิสัยของข้าที่ท่านเองก็รู้ดีตัวข้าไหนเลยจะมีวันปล่อยให้เรื่องเมื่อเดือนที่แล้วจบลงง่ายๆเช่นนี้ได้ ท่านเจ้าเมือง หากท่านต้องการสอบถามเหล่าผู้ที่เพิ่งขึ้นสวรรค์มารอบเดียวกันกับต้วนหลิงเทียนเพื่อยืนยันฐานะต้วนหลิงเทียนเช่นนั้นมิสู้ท่านติดตามข้าไปยังค่ายกองทัพมังกรเงินเลยเล่าข้าจะได้ตามตัวผู้ที่เพิ่งขึ้นมายังสวรรค์เมื่อเดือนครึ่งรอบเดียวกับต้วนหลิงเทียนมาให้ท่านเพื่อยืนยืน เหมียวไหลหลงมองหลิวเฟิงกู่พลางกล่าวออกด้วยสีหน้าทั้งน้ำเสียงจริงจังเจ้าพวกนั้นจะอย่างไรก็เพิ่งขึ้นมายังหลิงหลัวเทียนได้แค่เดือนครึ่งเท่านั้น ในสายตาของพวกมัน ตัวท่านย่อมมีอำนาจบารมีเหนือกว่าผู้บัญชาการกองทัพมังกรเงินเช่นข้ามากมายนักเช่นนั้นพวกมันจึงไม่มีทางเห็นแก่ตัวข้าที่เป็นผู้บัญชาการกองทัพมังกรเงินจนกล้าโกหกหลอกลวงท่านเจ้าเมืองเป็นแน่ เอาล่ะ ในเมื่อเจ้ากล่าวมาถึงขนาดนี้แล้วเช่นนั้นข้าจะลองติดตามเจ้าไปดู อันที่จริงหลิวเฟิงกู่ก็เริ่มเชื่อคำพูดของเหมียวไหลหลงขึ้นมาบ้างแล้ว แต่มันก็ยังตัดสินใจจะไปที่นั่นเพื่อยืนยันด้วยตัวเอง ก็เป็นดั่งที่เหมียวไหลหลงกล่าว สำหรับผู้ที่เพิ่งขึ้นสวรรค์มายังหลิงหลัวเทียนแห่งนี้อำนาจบารมีของเจ้าเมืองเฉวียโยย่อมเหนือกว่าผู้บัญชาการกองทัพมังกรเงินแน่นอน ภายใต้คำสั่งของมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ตัวตนกระจ้อยร่อยเช่นนั้นจะกล้าโกหกต่อหน้า นอกจากนั้นหากทั้งหมดเป็นความจริงก็สามารถอธิบายเรื่องราวทุกอย่างได้ทันทีว่าไฉนเหมียวไหลหลงถึงไม่ไปล้างแค้นและมอบความอัปยศสู่ให้ต้วนหลิงเทียนตั้งแต่เดือนที่แล้ว ท่านเจ้าเมืองเชิญ สองตาของเหมียวไหลหลงกระพริบวาบจากนั้นมันก็ลุกขึ้นยืนเร็วไวมองไปทางหลิวเฟิงกู่ก่อนจะทำท่าผายมือเชื้อเชิญ ครู่ต่อมาหลิวเฟิงกู่ก็เหินร่างออกไป เหมียวไหลหลงก็ตามไปติดๆขณะที่ติดตามหลิวเฟิงกู่ออกจากจวนเจ้าเมืองเฉวียโยกระทั่งออกจากเมืองเฉวียโยและมุ่งหน้าไปยังค่ายของกองทัพมังกรเงินสองตาเหมียวไหลหลงก็เผยประกายภาคภูมิใจและมันก็ลอบกล่าวในใจอย่างสนุกสนานลับๆว่า ต้วนหลิงเทียนนี่มันยังเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นวันหน้าหากมีโอกาสข้าจะกระจายเรื่องที่เจ้ากำลังหอบหิ้วสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ต่อไป แต่แน่นอนว่ากว่าจะถึงตอนนั้นเจ้าต้องผ่านด่านของเจ้าเมืองเฉวียวให้ได้เสียก่อน พอนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาลึกลงไปในแววตาของเหมียวไหลหลงก็เผยประกายดูร้ายอาฆาตน่ากลัวราวจิตใจมันบิดเบี้ยวไปแล้ว ทั้งหมดเป็นเพราะตั้งแต่ที่มันเห็นถึงพลังฝีมือของต้วนหลิงเทียนมันก็รู้ดีแก่ใจว่าชั่วชีวิตนี้มันไม่มีวันไล่ตามต้วนหลิงเทียนได้ทัน นอกจากนั้นเป็นเพราะต้วนหลิงเทียนได้บีบคั้นให้มันส่งมอบเคล็ดวิชาบ่มเพาะระดับเหลืองออกไปก็เสมือนอีกฝ่ายกอบกุมเส้นชีวิตของมันเอาไว้อย่างแน่นหนาจึงไร้หนทางที่มันจะล้างแค้นต้วนหลิงเทียนด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วได้อีกต่อไป อย่างไรก็ตามแม้มันจะรู้ดีแก่ใจว่ามันไม่อาจล้างแค้นเรื่องต้วนหลิงเทียนเมื่อเดือนก่อนได้ด้วยพลังของตัวเอง แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่อาจใช้ความเลิศล้ำของวรยุทธ์อมตะและเวทพลังที่ต้วนหลิงเทียนมีมาทำลายตัวต้วนหลิงเทียนเองได้ มันเชื่อ ว่าเจ้าเมืองเฉวียโยของมันจะต้องบังเกิดความสนใจและความโลภต่อวรยุทธ์อมตะทั้งเวทพลังที่ต้วนหลิงเทียนเชี่ยวชาญแน่นอน ไม่มีผู้ใดสามารถต้านทานการล่อลวงจากวรยุทธ์อมตะและเวทพลังระดับนี้ได้ณค่ายมังกรดำต้วนหลิงเทียนในตอนนี้ย่อมไม่อาจทราบได้เลยว่าเหมียวไหลหลงกำลังลอบลงมือกระตุกขาหลังเขาลับๆเพราะตัวเขายังคงจมจ่อมอยู่ในภวังค์บ่มเพาะอย่างไม่รู้หน่าย ระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาทำให้เขาเข้าใจเคล็ดวิชาบ่มเพาะผลึกรัศมีลี้ลับได้บ้างแล้วขณะเดียวกันเขาก็สามารถสัมผัสได้ชัดเจน ว่าพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดในร่างของเขายิ่งมาก็ยิ่งบริสุทธิ์มากขึ้น ใจเขารู้ได้ทันทีว่านี่เป็นผลพวงที่เกิดขึ้นกับพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดของเขาจากวิชาบ่มเพาะของระนาบเทวโลกอย่างผลึกรัศมีลี้ลับ นอกจากนั้นต้วนหลิงเทียนยังพบอีกว่า แม้จะบ่มเพาะพลังอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกันแต่ยามโคจรพลังตามเคล็ดผลึกรัศมีลี้ลับนั้นเขาสามารถบ่มเพาะพลังได้รวดเร็วกว่าการโคจรด้วยเคล็ดก้าวมังกรจากพระสิคำสังครามของระนาบโลกียะยังสัมผัสได้ถึงความเร็วในการบ่มเพาะที่เพิ่มพูนขึ้นชัดเจน ในพริบตาวันเวลาก็ได้ล่วงเลยไปอีกครึ่งเดือน ทะลวงแล้ว ในกระโจมต้นหลิงเทียนที่น่าหลับตาบ่มเพาะพลังอยู่ๆก็เบิกตาโพลงเผยประกายระยิบระยับปานดวงดาราใบหน้าที่สงบจากการบ่มเพาะพลังค่อยๆปรากฏรอยยิ้มแห่งความยินดีเจือไว้ด้วยความตื่นเต้นเล็กๆคลี่กลางขึ้น ในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็ทะลวงถึงขอบเขตเซียนอมตะสวรรค์จันทร์ได้เป็นที่เรียบร้อย แม้กระทั่งเซียนอมตะสวรรค์ม่วงอันเป็นจุดสูงสุดของขอบเขตเซียนอมตะสวรรค์ก็อยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าว ตอนนี้หากให้ข้าเจอกับผู้บัญชาการกองทำกรังมังเงินอย่างเหมียวไหลหลงนั่นอีกรอบถึงจะไม่ต้องใช้ศาสตราเซียยนอมแต่ทั้งยึดอาวุธของมันมา ข้าก็น่าจะเอาชนะมันได้ง่ายๆในขณะที่บ่นพึมพำกับตัวเองเบาๆต้วนหลิงเทียนก็เริ่มสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของพังเซียนอมตะต้นกำเนิดในร่าง ตอนนี้เมื่อเขาทะลวงด่านได้สำเร็จพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดของเขาก็ยกระดับพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น แน่นอนว่าหากเป็นแค่ความก้าวหน้าหนึ่งขั้นพลังตามปกติเขาย่อมไม่อาจเอาชนะเหมียวไหลหลงได้โดยไม่ต้องใช้กระบี่เซียนตอมตะและแย่งชิงอาวุธของมัน ทว่าความก้าวหน้าในหนึ่งขั้นพลังนี้ของต้วนหลิงเทียนมีเรื่องราวความเป็นไปลึกซึ้งกว่านั้น นั่นเพราะด้วยการโคจรพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดตามเคล็ดผลึกรัศมีลี้ลับซึ่งเป็นเคล็ดวิชาของระนาบเทวโลกยามเมื่อเขาไร้เวทพลังสนับสนุนอย่างปฐมเวทกลืนกินอีกครั้งพลังที่เพิ่มพูนแน่นอนต้องเพิ่มขึ้น ยังสมควรเพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้มาก ไม่รู้จริงๆว่าหากตอนนี้ข้าใช้ปฐมเวทกลืนกินแล้ว พลังเซียนอมตะต้นกำเนิดของข้าจะยกระดับขึ้นไปกี่ขั้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็นต้วนหลิงเทียนจึงใช้ปฐมเวทกลืนกินอย่างไม่รอช้าเริ่มดูดกลืนพลังวิญญาณฟ้าดินในอาณาบริเวณรอบๆกระโจมของเขาทันที ยังดีที่แถวนี้มีพลังวิญญาณฟ้าดินหนาแน่นมากพอ หาไม่แล้วการที่ต้วนหลิงเทียนทำแบบนี้ต้องทำให้คนอื่นตกใจแน่นอน หืมพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดของข้าเพิ่มขึ้นสามขั้น มันเพิ่มขึ้นมาจากเดิมแค่ขั้นเดียวเองงั้นเหรอ หลังใช้ปฐมเวทกลืนกินคิ้วต้วนหลิงเทียนพลันยุ่ย่นเป็นปมทันทีเพราะผลลัพธ์นี้ทำให้เขารู้สึกผิดหวังทั้งยากยอมรับอยู่บ้าง จากที่ผู้เฒ่าหัวเคยบอกไว้ในตอนนั้นเวทพลังสนับสนุนอย่างปฐมเวทกลืนกินของข้าไม่อ่อนด้อยแน่นอน แต่กระทั่งเวทพลังสนับสนุนของผู้บัญชาการกองทัพมังกรเงินนั่นยังสามารถเพิ่มระดับพลังให้มันได้ถึงสองขั้น แต่ทำไมปฐมเวทกลืนกินถึงเพิ่มพลังได้มากกว่าเวทพลังของมันแค่ขั้นเดียวเองเล่า ต้วนหลิงเทียนพึมพำอย่างอื้ออึงอยู่นานยากจะยอมรับเรื่องราวได้ เดิมที่เขาคิดไว้ว่าหลังจากทดลองใช้ปฐมเวทกลืนกินดูแล้วจากนั้นเขาจะเริ่มบ่มเพาะพลังต่อ แต่ตอนนี้เขายากจะสงบใจบ่มเพาะต่อได้ ใต้เท้าเจ้าเมืองไฉนท่านมาถึงที่นี่ได้เล่า ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจ เสียงของผู้บัญชาการกองทัพมังกรเฉินเฉวียนป้าพลันดังขึ้นจากด้านนอกดึงความสนใจของเขาไปทันที ใต้เท้าเจ้าเมือง นั่นไม่ใช่เจ้าเมืองเฉวียโยหรือไร ไฉนเจ้าเมืองเฉวียโยถึงมาที่นี่หรือจะเป็นเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นวันนั้น ไม่ใช่สิผู้บัญชาการกองทัพมังกรเงินเหมียวไหลหลงนั่นมันส่งมอบเคล็ดวิชาผลึกรัศมีลี้ลับมาให้ข้าแบบนั้นเท่ากับข้ากุมจุดอ่อนมันไว้ในกำมือแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่คนอย่างมันจะยินดีสละชีวิตของตัวเองเพื่อล้างแค้นข้า ถึงแม้ต้วนหลิงเทียนจะไม่รู้จักมักคุ้นเหมียวไหลหลงแต่เขารู้ดี ว่าคนอย่างเหมียวไหลไม่ใช่คนประเภทยอมตายไปพร้อมกับเขาแน่นอนมันยังไม่มีความกล้ามากพอ ข้ามาที่นี่เพื่อพบกับต้วนหลิงเทียนแม่ทัพของกองทัพมังกรดำเจ้าหน้า ไม่ทันไรก็มีอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นเข้าหูต้วนหลิงเทียนและยังเป็นเสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเพียงเอ่ยปากก็บอกเหตุผลการมาทันทีว่ามาหาเขาโดยเฉพาะ เจ้าเมืองเฉวียโยหลิวเฟิงกู่ ถึงแม้ต้วนหลิงเทียนจะไม่เคยพบเจอเจ้าเมืองเฉวียโยอย่างหลิวเฟิงกู่มาก่อนแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เคยได้ยินเรื่องของอีกฝ่ายเขาจึงทราบว่าอีกฝ่ายก็คือยอดฝีมืออันดับหนึ่งของเมืองเฉวียวและเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงของผู้พิทักษ์มณฑลจิ่วโย ถ้าไม่ใช่เรื่องวันนั้นแล้วหลิวเฟิงกู่มันมาหาข้าทำไม ต้วนหลิงเทียนเต็มไปด้วยความสงสัย ใต้เท้าเจ้าเมือง ใต้เท้าเจ้าเมือง ขณะเดียวกันเสียงคุ้นๆหลายเสียงก็เริ่มดังขึ้นเข้าหูต้วนหลิงเทียนไล่เลี่ยกัน ต้วนหลิงเทียนย่อมจำแนกได้ทันทีว่านั่นเป็นเสียงของแม่ทัพมังกรดำอีกสี่คนนอกเหนือจากเขาที่ยังอยู่ในค่ายกองทัพมังกรดำ หูจีใช่เหวินอวี เจ้าต่งชิง ชินอวี ต้วนหลิงเทียนดูแคลนและคร้านจะสุงสิงกับสองคนแรก สำหรับสองคนหลังนั้นต้วนหลิงเทียนยังพอมีความประทับใจอันดีให้พวกมันบ้าง และพอได้ยินเสียงของพวกมันทั้งสี่ต้วนหลิงเทียนก็บอกได้อีกว่า ไม่ว่าจะเป็นหูจีหรือใช่เหวินอวีนั้นน้ำเสียงช่างเต็มไปด้วยความประจบประแจงเป็นพิเศษ มีแต่เจ้าต่งชิ่งกับฉินอวีเท่านั้นที่ยังคงใช้น้ำเสียงปกติ ใต้เท้าเจ้าเมืองท่านมาหาแม่ทัพต้วนหลิงเทียนใช่เป็นเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเหลาอาหารไหลเฟิ่งเมื่อเดือนก่อนหรือไม่ เสียงผู้บัญชาการกองทัพมังกรดำเฉินเฉวียนป้าเอ่ยถามหลิวเฟิงกู่ดังขึ้นจากด้านนอกกระโจม พอเฉินเฉวียนป้ากล่าวถามเรื่องนี้ออกมาคิ้วเจ้าต่งชิ่งกับฉินอวีก็ขมวดเล็กน้อย ถึงพวกมันจะไม่ได้สนิทสนมอะไรกับต้วนหลิงเทียนมากนัก แต่พอพวกมันมองในมุมของกองทัพมังกรเป็นธรรมดาที่พวกมันจะไม่อยากให้ต้วนหลิงเทียนเกิดเรื่องใดๆส่วนแม่ทัพอีกสองคนอย่างหูจีและไช่เหวินอวีนั้นต่างหันมามองสบตากันก่อนจะแลเห็นสายตาลุกวาวพึงใจจากอีกฝ่าย เรื่องนี้ผู้บัญชาการเหมียวไหลได้บอกข้าเป็นการส่วนตัวแล้วว่ามันจะไม่ติดใจเอาความอะไรอีก กระทั่งเจ้าตัวยังไม่คิดหาความ แน่นอนว่าข้าเองก็ย่อมไม่ได้มาเอาเรื่องอะไร หลิวเฟิงกู่กล่าวออกด้วยน้ำเสียงเฉยเมยที่ข้ามาหาแม่ทัพต้วนหลิงเทียนวันนี้เป็นเพราะเรื่องอื่น แต่ข้ารับรองได้ว่าข้าจะไม่สร้างความลำบากใจอะไรให้แม่ทัพของกองทัพมังกรดำเจ้าคนนี้แน่ ทันทีที่หลิวเฟิงกู่กล่าววาจาประโยคนี้ออกมาเฉินเฉวียนป้าเจ้าต่งชิ่งและฉินอวี่ก็พอได้ระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก ด้านหูจีกับไช่เหวินอี้ก็หันหน้ามามองสบตากันอีกครั้งก่อนที่ประกายลุกวาวสมใจจะหายไปคงเหลือแต่ความผิดหวังเสียดาย เห็นได้ชัดว่าพวกมันหวังให้ต้วนหลิงเทียนโดนดี นี่ ไฉนเป็นเช่นนี้ไปได้เล่าอย่างเจ้าเหมียวไหลหลงนั่นน่าหรือจะมาบอกกับเจ้าเมืองเป็นการส่วนตัวว่าไม่ติดใจเอาความ นั่นสินี่มิใช่นิสัยของมันเลย ฮูจีกับไช่เหวินวิส่งเสียงหารือกันผ่านพลังและในน้ำเสียงของพวกมันก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจนักด้วยคิดอย่างไรก็คิดไม่ออกว่าไฉนคนอย่างผู้บัญชาการกองทัพมังกรเงินเหมียวไหลหลงถึงไม่มาเอาเรื่องต้วนหลิงเทียนหลังไปทำร้ายหยางกงผิงจนพิการ ต้องทราบด้วยว่าหยางกงผิงไม่ใช่แค่แม่ทัพคนหนึ่งในกองทัพมังกรเงินมันเท่านั้นแต่ยังเป็นน้องเขยของมันอีกด้วย ส่วนด้านเฉินเฉวียนป้าเจ้าต่งชิ่งและฉินอวีขณะที่โล่งอกในใจก็ยังรู้สึกไม่อยากจะเชื่อด้วยเหมือนกัน เพราะนิสัยและอารมณ์ฉุนเฉียวของเหมียวไหลผู้บัญชาการกองทัพมังกรเงินเป็นเช่นไรพวกมันรู้กันดี พวกมันจึงรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นดั่งอันธพาลที่ไม่ยอมจบเรื่องง่ายๆแน่ ใต้เท้าเจ้าเมือง ตอนนี้แม่ทัพต้วนหลิงเทียนกำลังปิดด่านบ่มเพาะอยู่ข้าเกรงว่าตอนนี้ยังคงไม่รู้ว่าท่านมาแล้วข้าจะเรียกให้ท่านเอง เฉินเฉวียนป้าเอ่ยบอกหลิวเฟิงกู่ หลังกล่าวจบมันก็หันไปมองกระโจมของต้วนหลิงเทียน และเตรียมจะส่งเสียงผ่านพลังปลุกต้วนหลิงเทียนในกระโจม ไม่ต้องหรอก อย่างไรก็ตามในขณะที่เฉินเหวียนปาย่านกำลังจะเรียกต้วนหลิงเทียนหลิวเฟิงกู่พลันเอ่ยหยุดมันเอาไว้ในเมื่อแม่ทัพต้วนหลิงเทียนกำลังปิดด่านบ่มเพาะอยู่ข้าก็ไม่คิดรบกวนเพียงเขาออกมาจากการปิดด่านเมื่อใดเจ้าช่วยแจ้งให้เขาทราบทีแล้วกันว่าข้ามาหา แล้วก็รีบแจ้งไปให้ข้ารู้ด้วย ข้าจะได้มาอีกรอบ วาจาฟังดูเกรงใจของหลิวเฟิงกู่ดังขึ้นให้เฉินเฉวียนป้าและคนอื่นๆฟังชัดถนัดหูผ่านให้ทั้งหมดงุนงงนัก เจ้าเมืองเฉวียโยบอกว่ารอให้ต้วนหลิงเทียนออกจากการปิดด่านก่อนค่อยแจ้งไปแล้วจะได้กลับมาหาอีกครั้งหรือ การปฏิบัติอย่างเกรงใจมากมานยารยาทเช่นนี้ไม่ว่าจะเฉินเฉวียนป้าหรือผู้บัญชาการกองทัพมังกรเงินก็ยังไม่เคยได้รับ หากเป็นพวกมันทั้งสองคนหลักก็อย่างดีเจ้าเมืองเฉวียโยก็คงพูดว่า หลังจากที่พวกมันออกจากการปิดด่านแล้วก็ให้รีบไปรายงานตัวที่จวนเจ้าเมืองทันที ทราบ ถึงแม้ในใจจะตกใจจนไร้คำพูดและไม่ทราบว่าไฉนเจ้าเมืองเฉวียโยถึงปฏิบัติกับต้วนหลิงเทียนแม่ทัพของกองทัพมังกรดำมันอย่างเกรงใจมากมารยาทขนาดนี้ แต่เฉินเฉวียนป้าก็เร่งขานรับออกไปทันที ข้าออกจากการปิดด่านแล้ว แต่ในขณะที่หลัวเฟิงกู่กำลังจะเหินร่างจากไปนั้นเองต้วนหลิงเทียนพลันก้าวเดินออกมาจากกระโจมและก็หันไปสบสายตากับหลิวเฟิงกู่ทันที ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยเห็นหลิวเฟิงกู่ อย่างไรก็ตามคนอื่นในที่นี้เขารู้จักหมดเช่นนั้นก็ไม่ยากที่จะบอกว่าคนไหนคือเจ้าเมืองเฉวียโยหลิวเฟิงกู่ เจ้าเมือง หลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็พยักหน้ากล่าวคำทักทายออกไปด้วยทีท่าเป็นกันเองแต่ต้นจนจบไม่ได้ทักทายหลิวเฟิงฟู่ด้วยทีท่าราวกับผู้น้อยหากแต่ทักทายหลิวเฟิงกู่โดยท่าทีเท่าเทียม แต่ในขณะที่เสียงทักทายต้วนหลิงเทียนดังจบคำและหลิวเฟิงกู่ก็คลี่ยิ้มบางๆเตรียมตอบรับคำทักของต้วนหลิงเทียนนั่นเอง โอหัง บังอาจ ไม่รู้ที่สูงที่ต่ำ ต่อหน้าใต้เท้าเจ้าเมือง เจ้ายังกล้าใช้ท่าทีหยาบคายเช่นนั้นหรือ ไม่ทันที่หลิวเฟิงกู่จะได้พูดคำใดแม่ทัพของกองทัพมังกรดำอย่างฮูจีกับไช่เหวินอวีก็หันขวับไปจับจ้องต้วนหลิงเทียนตาดุตะโกนออกมาเสียงเย็นสอดรับกันอย่างเข้าขาประหนึ่งกำลังตำหนินักโทษอาชญากรรมร้ายแรง ในหัวของพวกมันตอนนี้มีเพียงความคิดเดียวเท่านั้น ประจบใต้เจ้าเมืองเฉวียโยเพื่อเอาหน้าและให้เจ้าเมืองเฉวียโยพึงพอใจพวกมัน อย่างไรก็ตามพวกมันคล้ายจะลืมเลือนไปเสียสิ้น ว่าเมื่อครู่หลิวเฟิงกู่เพิ่งกล่าวกล่าวราวกับเกรงใจต้วนหลิงเทียนอย่างมากกระทั่งยังมีมารยาทไม่รบกวนไม่เพียงแต่จะรอให้ต้วนหลิงเทียนออกจากการปิดด่านเองยังจะให้คนไปแจ้งต้วนหลิงเทียนออกจากการปิดด่านเพื่อมาหาเองถึงที่แทนการสั่งให้ไปพบ หลังหูจีกับไช่เหวินอวีตะคอกคำเสียงเย็นจบสีหน้าต้วนหลิงเทียนก็มืดลงด้านหลิวเฟิงกู่ก็อดไม่ได้ที่จะหน้าเปลี่ยนสี การกระทำของแม่ทัพต้วนหลิงเทียนใช่ธุระให้พวกเจ้าสอดปากงั้นหรือ ทันใดนั้นเองหลิวเฟิงกู่ก็แผดเสียงเปี่ยมโทสะมือหนึ่งยกขึ้นสะบัดปลดปล่อยพลังอันยิ่งใหญ่สุดไพศาลปานไร้ผู้ต้านออกไปขุมหนึ่งซัดกระแทกร่างหูจีกับไช่เหวินวิอย่างจังโดยที่พวกมันไม่ทันได้ตั้งตัวจนพวกมันบาดเจ็บสาหัส เอื้อ อัก หูจีกับไช่เหวินอวีร่างกระเด็นปลิดปลิวคนกระอักโลหิตคำใหญ่สร้างเส้นทางสีเลือดเป็นทางกลางหาวยืดยาวค่อยหยุดร่างลงด้วยสภาพยักแย่ยักยัน จากนั้นก็พยายามเงยหน้าขึ้นมองหลิวเฟิงกู่ที่ยืนอยู่ไกลๆอย่างยากลำบากในสายตาเผยความประหลาดใจทั้งสับสนไม่เข้าใจอย่างสิ้นเชิงว่าไฉนการเฉลี่ยเจ้าเมืองเฉวียโยครั้งนี้ถึงทำให้พวกมันโดนดีเสียได้ เออ เฉินเฉวียนป้าเจ้าต่งชิ่งและฉินอวี่ที่แลเห็นเรื่องราวก็ยืนงงเป็นไก่ตาแตก นี่มัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก่อนหน้าพวกมันเพียงแค่รู้สึกว่าเจ้าเมืองเฉวียโยเกรงใจและให้เกียรติต้วนหลิงเทียนเป็นพิเศษ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่เจ้าเมืองเฉวียโยของพวกมันจะเกรงใจให้เกียรติต้วนหลิงเทียนเท่านั้นแต่ยังถึงขั้นสุภาพและเผยทีท่าเคารพทั้งวาจาและการกระทำพวกมันย่อมคิดไม่ออกจริงๆว่าไฉนเจ้าเมืองเฉวียโยถึงได้แลดูสุภาพกับต้วนหลิงเทียนถึงขนาดนี้ หืม อันที่จริงกระทั่งตัวต้วนหลิงเทียนเองยังอดไม่ได้ที่จะแปลกใจเล็กน้อย เมื่อครู่ตอนที่หูจีกับไช่เหวินอวีกล้อตะโกนตำหนิเขาเสียงเย็นเขาก็เตรียมจะลงมือสั่งสอนพวกมันเช่นกัน ทว่าไม่ทันที่เขาจะลงมือกลับเป็นเจ้าเมืองเฉวียโยที่ชิงลงมือซัดพวกมันไปเสียก่อน ข้าเหมือนจะเพิ่งเคยเจอมันไม่ใช่หรือไงทำไมมันไม่เพียงแต่เกรงใจทั้งสุภาพแต่ยังระวังท่าทีข้านัก ต้วนหลิงเทียนคิดไม่ออกจริงๆแม่ทัพต้วนหลิงเทียนรบกวนไปสนทนากันหน่อยได้หรือไม่ หลังจากจัดการหูจีกับไช่เหวินอวีไปแล้วสีหน้าโมโหของหลิวเฟิงกู่ก็หายไปมันฉีกยิ้มจริงใจหันไปกล่าวถามต้วนหลิงเทียนอย่างสุภาพ ได้สิ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าหลังจากนั้นเขาก็เหินร่างติดตามหลิวเฟิงกู่ที่เหินร่างนำออกไปทันทีทิ้งค่ายในหุบเขาเอาไว้เบื้องล่าง ขณะเหินร่างตามหลิวเฟิงกู่มาต้วนหลิงเทียนก็มองแผ่นหลังหลิวเฟิงกู่ด้วยความสงสัยเพราะตอนนี้เขายังคิดไม่ออกจริงๆว่าไฉนอีกฝ่ายถึงแลดูสุภาพและมีท่าทีแบบนี้ แต่เดี๋ยวก็รู้เองว่าที่มันมาหาข้าที่แท้มีวัตถุประสงค์อะไรกันแน่ สุดท้ายต้วนหลิงเทียนก็คร้านคิดมากสืบไป ส่วนภายในหุบเขานั้นจนเมื่อแผ่นหลังของต้วนหลิงเทียนกับหลิวเฟิงกู่หายลับไปต่อหน้าต่อตาแล้วเหล่าแม่ทัพทั้งหลายไม่เว้นผู้บัญชาการอย่างฉินเฉวียนป้าจึงค่อยฟื้นคืนสติกันอีกครั้ง หลังดึงสติกลับคืนมาได้พวกมันก็หันมามองหน้าสบตากัน จนแลเห็นแววตาเหลือเชื่อทั้งตกตะลึงของอีกฝ่าย ไม่มีใครพูดอะไรออกมาสักคำ จังหวะนี้ความเงียบคือคำตอบที่ดีที่สุด